เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน เกมโปเกมอนนะ แต่เป็น ในรูปแบบของการแชร์ประสบการณ์การแข่งขันนะครับ ครั้งแรกของ ทัวร์ไทยที่จัดขึ้นมาจากเกมนี้นะ จากเกมโปเกมอน TCG Pocket นี่ครับ เป็นคุณ ปิงชิโร่นะครับ จัดมาครับที่ได้การแข่งไป ในวันที่ 16 นะ ก็หนึ่งนะก็มีผมร่วมด้วยครับ ก็ไปแข่งเอาประสบการณ์นะครับ ไม่ได้หวังชนะ แต่ก็หวังเล็กๆนะแต่ก็ไม่ได้แชมป์นะครับ แชมป์เนี่ยคือคุณดิโอคุงนะครับ ที่ชนะไปนะครับ ได้เงินรางวัล 1,000 บาทนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ครับว่า มาแข่งได้ไง แล้วก็ใช้ deck อะไรแข่งนะครับ แล้วก็ตอนแข่งเนี่ย ไออารมณ์เป็นยังไงบ้าง ความคิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนแข่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ก็เริ่มจากก็ผมมาเจอทัวร์ของพี่ปิงชิโร่ผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็ ในกลุ่ม Facebook เนี่ยครับเขาจะแชร์ทัวร์นาเมนต์มานะครับ ผมก็ไปเห็นพอดี แล้วก็ได้สมัครลงแข่งผ่านเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ Limitless นะครับ เป็นเว็บที่รวมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันของแต่ละเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนวันพีซอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็จะเป็น deck ไอ TCG Pocket นะครับ แล้วก็มาที่การแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Pokemon TCG Pocket นะครับ แล้วก็เลือกทัวร์ได้เลยนะ แต่ตอนที่พี่ปิงชิโร่เนี่ยได้แนบลิงก์มาเนี่ยจะเป็นลิงก์ทัวร์แบบนี้เลยนะ เวลากดเข้าไปอ่ะมันจะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เราสามารถลงแข่งขันได้ผ่านตรง registration ตรงนี้นะครับ ก็ส่ง deck ไปนะครับ มันจะมีให้กด submit นะครับ แต่อันนี้ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราหาทัวร์ที่เปิดนะ อย่างเช่นทัวร์ที่2นะครับ อย่างเช่นทัวร์ของนาเนียนะครับ นาเนีย Pocket League นะครับ แล้วก็ตอนสมัครเนี่ย อันนี้เป็นที่สมัครนะครับ ว่าเราสามารถเช็คได้นะครับ แล้วกดสมัครไปครับ แล้วก็ตอนสมัครเนี่ยครับ มันจะมีให้ใส่ in game นะครับ แล้วก็ชื่อที่แสดงในเว็บนะครับ เวลาเราเจอเวลาเราอะไรเนี่ยครับ อันนี้เป็นชื่ออีเมลผมนะครับ แล้วก็เป็นชื่อในเกมนะที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะส่งโค้ดมาให้นะครับ เวลาที่อยู่ในเมลเรานะครับ เวลาสมัครแล้วนะ แล้วก็กดสมัครไปครับ พอกดสมัครปุ๊บเนี่ย มันจะให้แนบ deck นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมสอนจัด deck ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาเว็บครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะ อันนี้เป็นทัวร์ของพี่ปิงชิโร่นะครับ ที่ได้จัดไปเมื่อวานนะ วันที่ 16 นะครับพอหลังจากที่สมัครเนี่ยครับ เราก็จะมา ลงชื่อ deck ตรงนี้นะครับ เป็นการเช็คอินนะ ครั้งแรกนะครับ ก็ใส่ deck ไปเลยครับ ก็ deck ไอพวกนี้ก็เอามาจาก deck builder นะครับ มันจะขึ้นด้านบนนี้นะครับ เวลาจะจัด deck นะ แล้วก็มาที่ deck builder ครับ แล้วก็ไปที่ deck ที่เราจัดเลยครับ ไม่ได้กด new สมัครก็ได้นะ อันนี้คือ deck ที่ผมใช้เล่นนะครับ ก็จะมีพวกพิกาจู2ใบที่เป็น EX นะครับ Zapdos EX 1ใบ ไลจูกับปิกาจู1ใบ แล้วก็แมกนิไมต์กับแมกนิตอนอย่างละ1ใบนะครับ ที่วิวัฒนาการล่าง แล้วก็สุดท้ายเป็นอิเล็กโทรดครับ ในการ์ด item ก็จะมี potion 1ใบ X Speed 2ใบโปเกบอล2ใบ แล้วก็ Professor ที่เป็น support นะครับ การ์ด support ก็จะมี Professor 2ใบ เจโอวานี่2เจโอวานี่1นะครับ แล้วก็หัวหน้ายิมสายฟ้า2แล้วก็ซาบีน่า1นะครับ ก็เวลาเลือกการ์ดก็จะมาที่ Advanced Search นะครับ ก็จะคลิกเป็นอย่างเช่นผมอยากเอา Red Card นะครับ ก็ไปที่ Item นะครับ แล้วก็ Search ก็มันจะสามารถเพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่ม Red Card มาได้1ใบ แต่มันจะเกินนะอันเนี้ยมันจะเกินเป็น 21 ผมต้องเอาอย่างอื่นออก1ใบนะครับ ผมก็เอา X Speed เนี่ยออกเป็นสัก1ใบนะครับ แล้วก็เอา Red Card มาแทนอย่างนี้ครับ แล้วก็กด copy image เอ้ย copy as text นะครับ พอ copy เสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาวางตรงนี้ ตรงนี้จะให้เอามาวางได้นะครับ แล้วก็กด submit ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาไอตอนสมัครแข่งทัวร์ต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากทัวร์ของพี่ปิงชิโร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ ต่างๆที่ขึ้นในเว็บนี้นะครับ จะสมัครแบบเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็เวลาการแข่งขันครับ เวลาการแข่งขันเนี่ยเราต้องมาเช็คอินก่อนนะครับ ตอนเริ่มเวลาการแข่งขันแล้วเนี่ย มันจะมีให้เช็คอินตรงนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็น deck meta นะครับ เป็นการชื่อการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบที่ไม่ใช่รอบไอ้อะไรวะสวิตนะครับ ที่เป็นรอบไอ้น็อกเอาท์แล้วนะครับ top 16 top 8เนี่ยครับ มันคัด 16 คน ที่แต้มเยอะที่สุดนะครับ ก็คัดมาครับพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปอธิบายกัน อธิบายอารมณ์ในเกมนะครับ ว่าผมคิดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เจอใครบ้างนะครับ อันนี้ผมจะเอาแมตช์ที่เจอพี่ MSK นะครับ ตอนแรกผมก็ ไม่รู้นะครับว่าเจอพี่ MSK นะครับ จนมาเพื่อนบอกนะครับว่าเฮ้ยเจอยูทูบเบอร์นะ MSK นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนั้นผมอัดหน้าจออยู่ประมาณ 2-3 เกมมั้ง เดี๋ยวผมเอาเกมนี้มาให้ดูนะ ก็พี่ MSK เนี่ยเขาเล่นเป็น deck Windy นะครับนะครับ Windy Fire นะครับ ประมาณนี้นะ ผมไม่ได้อัดเสียงมานะครับ เพราะว่าขออยากมีสมาธิอยู่นะ โอเคครับ ตอนแรกเนี่ยผมนำมา ดีมากเลยนะครับ คือโปเกมอนเขาเนี่ยมีแค่ Fire ตัวเดียวนะครับ แต่พอ เขาลงอันนี้นะครับ ผมก็พลาดนะครับ พลาดที่จะไปเก็บพลาดในการใช้ซาบีน่าครับ ใช้ซาบีน่าในการ ไอเก็บ ผมต้องคิดว่าเขาจะเอาวินดี้กับไอฟอสซิลมาครับ ซึ่งเขาเอาฟอสซิลมาอยู่แล้วนะในความคิดผม คือฟอสซิลเนี่ยมันมีโอกาสออกได้หลายตัวนะ แต่ที่เขาใช้โอเอมเบอร์เนี่ย มันคือไอตัวไอไดโนเสาร์ที่มันมีปีกอะครับ ไดโนเสาร์ที่มันมีปีกเนี่ยความสามารถมันคือตีกลับมือหรือว่าอะไรเนี่ย ตีส่ง deck นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ความสามารถมันดีมากนะครับ ผมเลยไม่อยากเอาลงไปนะครับ ผมเลยตีมันให้จะตายครับ แต่ไฟเยอร์เขาก็ไม่ตายนะ จนวินดี้เขาได้ไอ้ติจี้ครบนะครับ แล้วก็เขาดีมากเลยนะครับ เขาดวงดีนะ ที่ได้วินดี้ EX มานะครับ ผมเลยมิกาจูผมเลยโดนเผาตายนะ แมตช์แรกก็ประมาณนี้นะครับ มาตาที่2ครับ ตาที่2เนี่ยผมมือค่อนข้างแย่เลยนะครับ แต่สู้สูสีกว่าตาแรกนะ ตาที่2เนี่ยผมเอาไอ้ตัววอลโถบขึ้นนะครับ เพราะว่าจวดได้นะ ตอน turn แรกนะครับ แต่เขาก็มีวินดี้ EX อีกนะครับ คือหลังจากที่โปเกมอนผมเนี่ยไม่ขึ้นมือนะครับ ผมก็แย่มากเลยนะ แต่เขาต้องเลี้ยงวินดี้ตัวนี้ให้ไม่ตายนะครับ แต่ผมมาดวงไม่ดีตรงที่ว่าจีโอวานี่อ่ะมันไม่ขึ้นมือนะครับ ผมพยายามจั่วจีโอวานี่ก็ไม่ขึ้นมือสักทีนะครับเลยว่ากลายเป็นว่าวินดี้เนี่ยเขาไม่ตายนะครับ เพราะผมเล่นเหมือนผมจะเล่นพลาดด้วยนะครับ คือ วินดี้เขาไม่ตายไม่พอนะครับ เนี่ยตอนที่เรามี2แต้มแล้วนะครับ ผมไม่ได้ติดจี้ให้แซปดอสนะครับ แต่เป็นจิตจี้ให้พวกปิกาจูเป็นการจิตจี้เฉลี่ยนะครับ ถ้าผมติดจี้ให้แซปดอสเนี่ยผมน่าจะมีโอกาสสู้เขาอยู่นะ ตรงนี้ผมก็เล่นพลาดไปด้วยนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมเอาปิกาจูมาครับ ตอนนั้นผมก็เสียไอตัว ไอแมกนีไทกับไอตัวเวิร์โชปแล้วนะ แล้วก็ผมเลยต้องเอาปิกาจูครับ แต่ปิกาจูมันตีแค่60 damage นะครับวินดี้มันตี120นะครับ เพราะผมไม่ได้ติดจี้ให้แซปดอสนะ ผมก็ยอมแพ้ไปครับ มันสู้ไม่ได้แล้วนะ มันรู้ผลแล้วครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแข่งนะครับ ส่วนสกอร์นะครับที่ผมได้นะครับ คือชนะ4แพ้3นะครับ เหมือนจะต้องชนะ6ขึ้นไปนะ ถึงจะติด top 16นะครับ ผมก็ไม่ติดนะ เหมือนชนะ5-1-2นี่จะมีโอกาสอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ได้ติดครับ สุดท้าย คือหลักเลยคือเล่นพลาดเยอะมากเลยนะครับ ตอนเจอพี่ MSK นะ <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ไปครับ ผมก็อยากเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็ยืดยาวกันมาแล้ว ผมมาแชร์ประสบการณ์การแข่งเฉยๆนะครับ ก็ทัวร์ที่จะถึงทัวร์ที่จะมีอีกของไทยก็จะเป็นของ TCG นะ TCG ที่เป็น เว็บไซต์เลยนะ เขามาจัดแต่ค่าสมัคร 59 บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมติดธุระนะครับ ผมเลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปลงสมัครได้นะ ไปหาลิงก์ไปหาอะไรได้ที่ CCG นะ เหมือนจะต้องซื้อตั๋วการแข่งขันก่อน แล้วก็ค่อยไปสมัครได้นะครับอ๋อครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับ <laughs> ก็สนุกมากนะครับ สนุกมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ